ดีฮะวันนี้มาพบกับช่องไอยดาเงี้ยวเงี้ยวนี่เป็นไง วันนี้ยาจะมาเป็นนินจา
เฮ้ยพี่เบา
เฮ้ยเสียงดังเหรอ ปกติพี่ก็เสียงไม่ดังนะ อยากไปอาบน้ำอยากไปอาบน้ำอยากไปอาบน้ำ
นี่พี่ลอง
อะไร
เครื่องวัดเสียงว่าเสียงพี่ดังเปล่าถ้าเกิน70ก็คือพี่เสียงดังมากอ่ะไม่เชื่อพี่ลอง
ดีค่ะวันนี้พบกับช่องไอยดาเงี้ยวเงี้ยวนะคะเท่าไหร่อ่ะ <gasps> เสียงข้างบ้าน
เสียงพี่นี่แหละ
ทำไมแล้วเอามาวัดทำไมปกติตีชอบบอกให้พี่เสียงดังอยู่แหละ
ช่วงนี้ดังเกินแล้วหูจะแตกเวลาตัดอ่ะ
อ๋อ เอาแล้วทำไงอะ
วันนี้ก็เลยจะมาท้าลองพี่
ท้าลองอะไร
ห้ามเสียงดังเกิน 70 เดซิเบลพี่ทำได้ไหม
โอ้โหจิ๊บจิ๊บแค่70เองเหรอโอ้นี่พี่พูดปกติเนี่ยวันนี้เขามีท้าลองมาให้ยะห้ามใช้เสียงเกิน 70 เดซิเบลงั้นไปท้าลองอะไรดีกว่า
เกิน 70 เดซิเบล
กติกาท้าลองวิชานินจาเสียงเบา นินจาห้ามส่งเสียงดังเกิน 70 เดซิเบล นินจาต้องทำภารกิจ 7 อย่างให้สำเร็จภายในเวลา 1 ชั่วโมง ในกรณีที่ภารกิจไม่สำเร็จหรือส่งเสียงดังเกิน 70 เดซิเบล 1 ครั้ง จะถูกสวมกระดิ่งที่ข้อเท้าเพิ่ม ถ้าส่งเสียงดังจนทำให้เจ้ามันม่วงตื่น จะถูกจับออกนอกห้องทันที และจะสามารถกลับเข้าห้องได้ใหม่ เมื่ออยู่ข้างนอกครบตามเวลาที่กำหนด
เห็นอะไร หน้าเรา เขียนว่าแดนจรัสเราคือผู้อันตรายของเขาเหรอแล้วมันม่วงคือใครอะนี่คือเลิฟเขาเลิฟคนนั้นแต่ว่าเขาว่าเราอันตรายเขาเล็งเราอยู่แน่เลย เราต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ ภารกิจที่หนึ่ง ย่องให้เบาเดินเข้าไปนั่งเก้าอี้ข้างโต๊ะที่มันม่วงนอนอยู่เมื่อนั่งลงแล้วจะเจอคำใบ้ในภารกิจถัดไปห้ามส่งเสียงดังเกิน 70 เดซิเบล ภารกิจที่หนึ่ง ให้ไปนั่งตรงนั้น สำเร็จภารกิจที่สองอยู่ไหนอะเขาบอกจะอยู่ตรงนี้นี่ มันม่วงทำเสียงดังเองนะไม่ใช่เรา ไม่มีมันอยู่ตรงไหนอะ ขยับ ข้างล่างเหรออุ๊ยเจอแล้ว ภารกิจที่สอง ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ให้หากระดาษที่ซ่อนอยู่บนโต๊ะมันม่วงทั้งหมด4ใบนำมาเรียงกันให้เป็นคำใบ้ที่จะชี้เป้าของพิเศษของมันม่วง บนโต๊ะไม่มีนะ หรือว่า อันนี้หรือเปล่า ของ แสดงว่าใช่ ของรัก รู้แล้วรู้แล้ว ของรักของหวง ของรักของหวงทุกคนคิดว่าใช่ปะเฮ้ย ถูกต้อง yes ภารกิจที่2สำเร็จต่อไปภารกิจที่3อยู่ตรงของรักของหวงเหรอ เจอแล้ว3หาสิ่งของสุดหวงเดินหาให้เจอและทำลายทิ้งให้หมดแล้วจะไปรู้ได้ไงว่ามันม่วงหวงอะไร รู้แล้วว่าห่วงอะไรอันนี้หรือเปล่า อันนี้เหรอ เฮ้ย ใช่เอาไปทำลายทิ้งกัน โดนไล่ออกทุกคนเสียงมันดังไปเหรอจะให้เราทำลายยังไงอะแต่ไม่เป็นไรไหนๆได้ออกมาทั้งทีขอใช้เสียงหน่อยว้า เมื่อกี้อึดอัดมากต้องทำเสียงเบาตลอดพร้อมเราจะได้เข้าไปลุยภารกิจต่อกัน ทุกคนเราได้เข้ามาแล้วแต่ว่า เต็มขาเลยงี้มันม่วงก็รู้ว่าสิเอาไปหักไกลๆดีกว่าเดี๋ยวมันม่วงได้ยิน เดินจับไว้ข้างนอกอีกแล้ว เฮ้ยเดินออกไปอีก5 นาทีจะทันไหมเนี่ยเสียงดังไปปะเนี่ยเราต้องไปทำลายซีดีให้สำเร็จ ยังไม่เกินยังไม่เกิน ไม่เกิน อันสุดท้ายอันสุดท้าย เราต้องโดนหักไปอีกกี่นาทีเนี่ยโอ้ย ได้เข้ามาอีกแล้วอุ้ยพูดเสียงดังปะเนี่ยทำภารกิจที่4ต่อเมื่อกี้เราทำ3เสร็จแล้วจะทำสำเร็จไหมเนี่ยภารกิจจะอยู่แถวนี้ อุ้ยยังไม่เลยยังไม่เลยภารกิจที่4ภารกิจที่4แฝงตัวเมื่อได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นต้องรีบเอาผ้ากันเปื้อนของแม่บ้านมาสวมเพื่อความปลอดภัยกันมันม่วงจะตื่นและห้ามโดนจับเด็ดขาด สวัสดีค่ะมันม่วงเป็นแม่บ้านค่ะ ขอโทษนะคะโอเคโอเค ได้ค่ะได้ค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมหิวแล้วทำอาหารให้หน่อย
อยู่แล้วเหรอคะโอเคค่ะ
อร่อยอร่อยนะ
ค่ะ นี่ภารกิจที่5แล้วเหรอแสดงว่าภารกิจที่4สำเร็จเราได้เมนูมาแล้ว นี่ ทัดค่ะค่ะเด้อค่ะ
ทำไมหน้าเธอไม่คุ้นเลยเนี่ยมาใหม่เหรอ
เปล่าค่ะทำนานแล้วค่ะแต่ว่าวันนี้แต่งหน้าใหม่ค่ะ
อืมแล้วรู้ไหมเมนูทำอะไรเมนูอะไรเนี่ยเคยทำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำให้อร่อยนะ
ค่ะ ภารกิจที่5ทำเมนูที่มันม่วงต้องการให้สำเร็จเพื่อแฝงตัวเป็นแม่บ้านให้แนบเนียนโอเค ทำมาม่า
ทำอะไรเบาๆหน่อยได้ไหม
ค่ะค่ะ
ผมไม่ชอบเสียงดังนะผมเสียงดังได้คนเดียวคุณเข้าใจไหม
ค่ะค่ะ
นี่นะผมมีเครื่องวัดนะถ้าคุณเกินคุณโดนนะผมจะวางไว้ตรงนี้ เบาๆหน่อยนะผมจะทำงาน ทำไมวันนี้คุณทำช้าจังเลยปกติคุณทำเร็วกว่านี้นะ
ขอโทษค่ะพอดีวันนี้ตั้งใจทำเป็นพิเศษใส่ไข่ให้2ใบเลยนะคะ ภารกิจ5สำเร็จ
เหลือเหรอ น่ากินจังเลยวันนี้หน้าตาดูแปลกไปนิดนึงนะผมว่า
สูตรพิเศษค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
เดี๋ยวเราน้ำอ่ะ
สักครู่นะคะ ภารกิจที่6
ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยอยู่น้ำ
ได้ค่ะ ภารกิจที่6แอบวางยานำยาสลบมาผสมใส่น้ำดื่มให้มันม่วงดื่ม ไม่ได้ยินไม่ได้ แต่เจออันตราย
ผมหิวน้ำ
นี่ค่ะ กินให้ดูหน่อยค่ะ Yes อุ้ยภารกิจที่7ต้องอยู่แถวนี้แน่เลย เฮ้ย วางแล้ว นี่ไงสลบอยู่ ภารกิจที่7กินอาหารพิสูจน์ความว่องไวของตัวเองกินให้หมดภายใน3นาทีฮะโหมันร้อนอ่ะ3นาทีเหรอโอเคไปเริ่มกิน ต้มซะเยอะเลยจะหมดไหมเนี่ย มาเริ่มแต่มันร้อนอ่ะเรามีเวลาดูเวลาอยู่นะ กินโรยไม่ได้อะจะทันไหมเนี่ย3 นาที ผ่านไป1 นาทีแล้วเราต้องรีบกินแล้ว เดซิเบลยังไม่เกิน อย่าพิษจะหมดแล้วด้วยเวลาจะหมดแล้ว
คุณเป็นใครเนี่ยคุณไม่ใช่แม่บ้านของผมนี่คุณมาอยู่นี่ได้ไง ยดาจังวันนี้คือวันตายของเจ้าเจ้าแอบเข้ามาที่นี่ได้ยังไง
เจ้านั่นแหละเป็นใครทำไมคิดจะฆ่าข้า
เจ้าตายแน่มา
เจ้าคือใคร
ข้าไม่บอกหรอกข้าไม่กลัวเจ้าหรอก
เธอมาแล้วแกตายแน่เจ้ามันม่วง เฮ้ยทางไทย ทีนี้เราจะได้รู้แล้วว่ามันม่วงคือใคร เจ้าคือใคร จงบอกข้ามา เจ้ามันม่วงมันคือใครดึงดื้อดื้อ รู้หรือยังว่ามันม่วงคือใคร ไม่บอกละค่ะ ไปหากันเอาเองนะ ทุกคนจากภารกิจท้าลองห้ามส่งเสียงดังเมื่อกี้นะ ทีมงานอ่ะชอบบอกว่ายะเสียงดัง หรือหลายคนบอกว่าพี่ยะถ่ายคลิปเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยเราจะบอกว่าไม่จริงจริงๆแล้วยะเป็นคนพูดเบาๆพูดน้อยๆแต่ว่าการถ่ายคลิปยะก็ต้องสร้าง energy ขึ้นมา เป็นคนเสียงเบาไง ก็เลยต้องตะเบงเสียงแบบให้เสียงดัง ๆขึ้นมา แล้วก็ถ้าทุกคนอยากท้าลองอะไรยะก็ท้ามาได้เลยยะโอ้ ยะพร้อมที่จะลองเล่นกับทุกคนอยู่แล้วท้ามาเลย แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องไอยาดาเงี้ยวๆด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วนะ